เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 35 ข้อใดเป็นประเด็นโต้แย้งของข้อความต่อไปนี้ ประเด็นโต้แย้ง หลักการก็คือให้น้องอ่านบทความที่เขาให้มานะ แล้วหาปัญหาที่เกิดขึ้น ที่บทความบอก เช่น การประกาศใช้กฎหมายควบคุมสัญญาเช่าหอพักฉบับใหม่ เป็นการพยายามรักษาผลประโยชน์ของผู้เช่า เนื่องจากที่ผ่านมา ผู้ประกอบการเรียกเก็บค่าเช่าและเงินประกันล่วงหน้ามากกว่า 1 เดือน และเก็บค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปาแพงกว่าอัตราปกติ แต่หลังจากการประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้ ผู้ประกอบการได้ปรับตัวเพื่อหารายได้เพิ่ม ลดความเสี่ยงต่อการผิดสัญญาเช่า เช่นขึ้นค่าเช่าและเงินประกัน ซึ่งผู้เช่าแม้จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟในอัตราปกติ แต่เมื่อรวมแล้วอาจต้องจ่ายเพิ่มสูงถึง 20% ผู้เช่าที่มีรายได้ไม่พอที่จะไปหาที่อยู่ใหม่ ก็จำเป็นต้องเช่าอยู่ต่อไป หลังจากที่น้องอ่านบทความนี้แล้วเนี่ย ปัญหาของมันก็คือ มีการออกกฎหมาย เพื่อช่วยผู้เช่า แต่สุดท้ายแล้ว กฎที่ออกมา ผู้เช่าก็ยังเจอปัญหาอยู่ดีงั้นเราก็มาดูช้อยส์ข้อที่ 1 กฎหมายควบคุมสัญญาเช่าหอพักเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคควรมีหรือไม่ ข้อที่ 2 กฎหมายควบคุมสัญญาเช่าหอพักฉบับใหม่เป็นผลดีต่อผู้เช่าจริงหรือ ข้อที่ 3 ผู้ประกอบการที่ขึ้นค่าเช่าและเงินประกันมีความผิดตามกฎหมายฉบับนี้หรือไม่ ข้อที่ 4 การประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้ทำให้ผู้ประกอบการมีความเสี่ยงมากขึ้นจริงหรือ ข้อที่ 5 การศึกษาผลกระทบก่อนบังคับใช้กฎหมายควบคุมสัญญาเช่าหอพักจำเป็นหรือไม่ ปัญหาที่เราได้คุยกันไปก่อนหน้านี้ก็คือ การออกกฎเพื่อช่วยผู้เช่าแต่สุดท้ายแล้วผู้เช่าก็ยังเจอปัญหาอยู่ดี เพราะฉะนั้นข้อที่ make sense ที่สุดก็คือข้อที่บอกว่า กฎหมายควบคุมสัญญาเช่าหอพักฉบับใหม่เป็นผลดีต่อผู้เช่าจริงหรือ แล้วเรามาดูข้ออื่น ข้อแรกบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ควรมีหรือไม่ มันก็ถูกส่วนหนึ่งแต่มันค่อนข้างที่จะกว้างไป เพราะการมีก็ช่วยได้บางส่วน แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยคือการมีนั้นไม่ได้ช่วยหรือไม่ได้เป็นผลดีต่อผู้เช่าจริงๆ ข้อที่ 3 ผู้ประกอบการขึ้นค่าเช่าและเงินประกันมีความผิดตามกฎหมายฉบับนี้หรือไม่ ข้อที่ 3 จะเน้นไปที่ผู้ประกอบการแล้วก็ที่ขึ้นค่าเช่า แต่ไม่ได้เน้นเลยว่าผู้เช่าเนี่ยก็ประสบปัญหาเหมือนกัน ข้อที่ 4 การประกาศใช้กฎหมายจะทำให้ผู้ประกอบการมีความเสี่ยงมากขึ้น ก็เหมือนข้อที่ 3 ที่บอกว่าไม่ได้สนใจผู้เช่า แต่ว่าดูจะแคร์ผู้ประกอบการ ทั้งๆที่มันไม่ใช่หลักสำคัญของข้อความนี้ ข้อที่ 5 การศึกษาผลกระทบก่อนบังคับใช้กฎหมายควบคุมสัญญาเช่าหอพักจำเป็นหรือไม่ อันนี้มันค่อนข้างที่จะไกลตัวเกินไป เพราะว่าอันนี้มันประกาศไปแล้ว และประกาศไปแล้วถึงจะรู้ว่ามันไม่ได้ส่งผลดีต่อผู้เช่าสรุปของข้อนี้ก็คือ เวลาที่โจทย์ถามประเด็นโต้แย้ง ให้น้องลองอ่านข้อความทั้งหมด แล้วคิดว่าปัญหาของเรื่องที่อยู่ในข้อความนั้นน่ะเป็นยังไง แล้วมาดูใน choice ว่าข้อไหนที่สะท้อนปัญหานั้นน่ะได้ดีที่สุด
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่